สวัสดีค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพวันนี้เรามีมาแนะนำด้วยค่ะอยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานี่เองค่ะ
อำเภอบางคล้าเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีชาวบ้านตั้งรกรากกันมานานกว่า100 ปี ซึ่งชื่อบางคล้าก็มาจากต้นคล้าที่แต่ก่อนมีอยู่มากมาย แต่เดี๋ยวนี้เหลืออยู่น้อยมากสำหรับเส้นทางการเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกและไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก สามารถมาทางมอเตอร์เวย์ได้ โดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีเท่านั้นเอง ด้วยความที่เป็นชุมชนเก่าแก่ ที่นี่จึงมีประวัติศาสตร์อันน่าภูมิใจของชาวบางคล้า เล่าขานกันมาว่า เมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หลบหนีออกจากกรุงศรีอยุธยา ได้เดินทัพผ่านมาจังหวัดฉะเชิงเทราพอมาถึงบางคล้า พระองค์ได้พบกับทหารพม่าที่นี่ ก็ได้สู้รบกันจนได้ชัยชนะ และท่านก็ได้สร้างเจดีย์ไว้เป็นอนุสรณ์ด้วยค่ะ
ที่นี่ก็เป็นอนุสรณ์สถานพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะมีผู้คนมาสักการะกันเป็นประจำเลยค่ะ ส่วนเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ เดี๋ยวให้เจ้าถิ่นเป็นคนแนะนำดีกว่าพาวนัดกับเขาไว้แล้วค่ะ ไปหาเขากันเลย เจอแล้วค่ะ คนที่พาวนัดเอาไว้วันนี้นะคะ นั่นก็คือพัฒนาการอำเภอบางคล้าพี่บัณฑิตหมวดหอมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่บัณฑิตคะส่วนใหญ่คนที่อำเภอนี้เขาประกอบอาชีพอะไรกันเหรอคะ
ครับส่วนหนึ่งก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับเลี้ยงกุ้งทำสวน
ค่ะ
เป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับแล้วก็มะพร้าวน้ำหอม
นี่ ค่ะ
น้ำตาลสดเป็นน้ำตาลโตนดแท้ 100% นะครับขึ้นกันสดๆแล้วมานั่งกินกับเตาได้เลยนะครับหมวกที่เป็นอัตลักษณ์ของบางค้าก็คือหมวกกุ้ยเลย
ฟังแล้วหิว ค่ะ กุ้ยเลย
แล้วก็ มีตลาดน้ำบางค้าด้วยเนี่ยครับนำเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยไปจำหน่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ คราวนี้ถามต่อเลยดีกว่าค่ะว่ามาที่นี่จะได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
หมู่บ้านน้ำตาลสด
อ๋อมาถึงหมู่บ้านน้ำตาลสดก่อนเลย
นะครับไล่มาเรื่อยเสร็จแล้วก็จะมาวัดปากน้ำโจโลวัดสีทองของเราเนี่ยนะครับต่อไปอีกนิดนึงก็จะเป็นวัดโพซึ่งจะมีโบสถ์เก่านะครับที่เป็นจุดเด่นของวัดก็คือค้างคาวแม่ไก่นะครับซึ่งตัวใหญ่ๆ
ค่ะ โอ้ อยากให้พี่บัณฑิตชวนคนที่ดูอยู่ค่ะมาเที่ยวที่นี่กันหน่อยดีกว่าค่ะ
อำเภอบางคล้านะครับมีของดีมากมายนะครับตั้งแต่สถานที่ท่องเที่ยว ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแปรรูปต่างๆมีเยอะนะครับของกินเยอะแยะมากมาย
ของกินก็เยอะวัดก็เยอะสถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ขอบคุณพี่บัณฑิตมากๆเลยค่ะที่มาแนะนำเรื่องราวดีๆให้เราได้ทราบกันนะคะ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณด้วยค่ะตอนนี้พออยากไปเที่ยวแล้วค่ะแต่ว่าเราไปติดตามชมกันต่อในครั้งต่อไปนะคะ